กาเหว่า วี เอส อิสลาม ทั้งสองต่างเป็นปรสิต เพียงอาศัยโฮสต์ที่ต่างกัน กาเหว่าวางไข่ให้นกอื่นฟักไข่ และเลี้ยงดูแทนตนเอง เลวโดยสัญชาตญาณทั้งตัวผู้และตัวเมีย ตัวผู้จะหลอกให้นกอื่นออกจากรัง ตัวเมียรีบเอาไข่ตนเองไปวาง แล้วทำลายไข่เจ้าของรังเท่าจำนวนไข่ที่ตนเองนำไปวาง อิสลามใช้วาทกรรมอยู่ร่วมกันแบบพหุวัฒนธรรม แต่เป็นพหุวัฒนธรรมของตนฝ่ายเดียวเท่านั้นนะคะ แต่งกายกินอยู่ต้องตามแบบตนเอง คนไทยต้องแสดงน้ำใจกับคนกลุ่มน้อยสิ ขอห้องละหมาดก็ต้องให้ ขอมัสยิดก็ต้องให้ ขออาหารฮาลาลก็ต้องให้ ขอเรียนฟรีก็ต้องให้ ขอรับราชการก็ต้องให้ ตอนนี้กำลังจะขอประเทศไทย คนส่วนใหญ่กำลังจะเผลอยกให้เช่นเดียวกัน นกกาเหว่า เป็นสายพันธุ์ที่ความเห็นแก่ตัวฝังอยู่ในสายเลือด เลวตั้งแต่พ่อแม่ พ่อนกหลอกนกอื่นให้ออกจากรัง แม่นกเอาไข่ตนเองไปไว้ พอลูกนกออกจากไข่ก็ฆ่าลูกนกเจ้าของรังอื่นๆตายหมด เพราะไม่ต้องการแบ่งอาหารและความเอาใจใส่จากพ่อแม่นก พอโตขึ้นก็ตีไล่รังนกอื่นๆไป จิกกินลูกนกอื่นๆ